อุ้ยอุ้ยนะ ติดหญ้าว่ะ อยู่นะปลาอยู่ โอ้ใช้เป็นโลแล้ว เอ้า ดูแล้วครับ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับนะ กัดแล้วครับนะ กัดใต้นี่ครับ คลองจางวางครับผม
กับใต้ นี่ครับ คลองจางวางครับผม
นี่ครับผม สวัสดีครับนะ ก็พบกับผมครับช่างตกปลาออฟวังอีผุยครับผม วันนี้ก็ออกมาล่าชะโด คลองลองดูครับผมแถวบ้านแพ้วครับ คลองเดิมครับผม เป็นคลองแยกออกจากคลองตะขำครับ ครับเดี๋ยวมาดูครับจะมีปลากัดไหมครับผมวันนี้ใช้เหยื่อ เตะน้ำแตกตัวเดิมครับ เหยื่ออื่นหมดแล้วครับผมยังไม่ได้ซื้อเพิ่มครับ ครับไปดูกันเลยครับผม ไม่รู้จะมีตัวกัดหรือเปล่า เมื่อเช้าอากาศมันเป็นออกหนาวๆ ไม่ได้ทำงานหลายวันแล้ว ออกมาส่งอะไรลอก ก็เลยมาตกปลาด้วยครับ รู้สึกเหมือน ตัวปรับแม่เหล็กมันปรับง่ายจังวะ ครับผมใช้ ตัวเป็น PX68 ครับผม อีกตัวหนึ่ง ระเบิดเอาแล้วครับผม ขายได้800ครับ <laughs> ขายอะไรได้ 2-3 ชิ้นนะครับ ช่องนู้นน่ามีตัวเข้าไปอยู่ครับมันเป็นโพรงลึกๆเข้าไปครับผม เหมือนเป็นโพรงหญ้าครับ ลึกเข้าไปครับผม ครับนะจะมีปลากัดอยู่ตรงนั้นครับ โอ้โห แม่งเอ้ย ที่มันวิ่งกัดใต้น้ำครับ โอ้เจอปลาแล้วหล่นลาน ลอกไม่รู้เป็นอะไร บุญมีแต่กรรมบังหรือเปล่าครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็ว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  เข้าไปแล้ว โอ้ย กัดไม่อยู่ กัดไม่อยู่ โอ้โหกัดไม่อยู่ โคตรโหดเลยครับ โอ้โห กัดไม่เคยอยู่เลย ไม่รู้เห็นตอนกัดหรือเปล่า โอ้ตีไปมั่วเลยแม่งเอ้ย ตัวไม่ใหญ่ครับประมาณ ไซส์ป๊อกครับ แม่งหายไปแล้วมั้ง นี่โคตรสวยเลย อะไรดำๆวิ่งตามมาวะ นี่สวยอีกแล้ว โอ้โหจอมโหดหายไปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปจับจอแม่งครับ หายไปแล้ว เนี่ย อุ้ยอุ้ยนะ ติดหญ้าว่ะ อยู่นะปลาอยู่ ติดหญ้าครับโอ้โห ปลาติดนะครับ แต่สาย <laughs> ติดหญ้าโอ้ หลุดไหมเนาะ สายจะหลุดหรือปลาจะหลุด โอ้โห ติดแน่นเลย โอ้เห็นไหมครับนะนู่นน่ะปลา โอ้เอ้ย บุญมีแต่กำบังหรือเปล่า อุ้ยโอ้ สายบาดมือเลยครับ โอ้โห เดี๋ยว โอ้สายเป็นโลแล้ว เอ้า ดูแล้วครับ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ โชคดี <laughs> เสร็จผมครับ ปุ๊บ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  เดี๋ยวไปเป็นโลครับผม โอ้ เกี่ยวแก้มครับทะลุแก้มนะครับ อุ้ย แป๊บนึงครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวปลามันดิ้นครับ โอ้ติดยากนะครับ แก้มทะลุเป็นไรครับผม ไม่ได้กระสอบ ใส่ปลามานะครับ เดี๋ยวปล่อยดีกว่าครับ ไว้ประมาณโลกว่าครับ ปุ๊บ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  นี่ครับนะ ไปครับ สุดยอดครับผม เมื่อกี้ พันหญ้าเก็บไม่ได้ตัวครับ โชคดีนะมันเข้า แก้มเลยครับ อุ้ย มีตัววิ่งตามมาครับเนี่ยเลี้ยวเลยครับ ไม่กัดเลี้ยวก่อน หางดำ น้ำขึ้นวนแล้วเมื่อกี้น้ำวนขึ้น ไซส์ประมาณเท่าๆกันครับผม ครับผม เดี๋ยวผมจะ ไปตามล่าครับ คลองจางวางต่อครับ คลองจางวาง มีเคยมีโจทย์เก่าครับคลิปที่แล้วครับ กัดทีเดียวแล้วหายไปเลยครับกัดไม่โดนครับผม เดี๋ยวเราไปดูครับ คลองนี้ได้ตัวหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวถึงคลองนะผมเปิดกล้องให้ดูครับผม เข้ามาหมายคลองจางวางนะครับผม หมายแถวนี้หมายผมเรียกหมายเหม็นขี้นะครับผม ครับเนี่ยเคยมีปลาช่อนมันวิ่งตามออกมากัดครับซุ้มนี้ครับ แต่วันนี้ไม่ได้เอาปลาไปกินนะครับ เดี๋ยวเราตีดูครับ เผื่อมีตัวกัด เป็น คลิปตามแก้โจทย์เก่าครับผม เมื่อวานก็สำเร็จอยู่นะครับอยู่คลองตาหลีครับสารยาครับผม เมื่อวานเอาตัวมาทำห่อหมกมาทำหมกหม้อกินครับ หมกใส่หม้อครับ โอ้โหนะ เค็มครับเมื่อวาน
เค็มครับเมื่อวานครับ
วันนี้ว่าจะ เอาไป แก้มือสักหน่อย นั้นไม่ได้เอากระสอบมาใส่ปลาครับผม ก็เลยได้ปล่อยกันไปนะครับ เดี๋ยวคราวหลังเอาไปแก้มือใหม่ครับ เค็มได้ไงไม่รู้ ใส่เครื่องไม่ครบ หรือยังไงก็ไม่รู้นะผม เป็นช่วงๆเหมือนกันครับ แบบ เดินตามคลองครับเดินเอาครับ แต่ถ้าลงเรือก็จะมีโอกาสมากกว่าโอกาสสูงกว่าครับ อุ้ยกัดแล้ว ปลาอะไรวะกัดแล้วนะพี่ กัดอีกหรือเปล่าเนี่ย กระสงหรือเปล่า ถ้าชะโดซ้ำแล้ว โอ้ย กัดแล้วครับนะ กัดใต้นี่ครับ คลองจางวางครับผม กัดใต้ซุ้มนี่ครับ โอ้ยโอ้ย ยกเลยครับ โอ้โห ครับผม ประมาณ2 โลครับ นี่ครับ ตัวที่2ครับผม สุดยอดครับ นี่ครับผม ปล่อยไหมครับนะ เดี๋ยวตัวนี้ก็กลับบ้านนะครับ เราจะปล่อยดีนะ ปล่อยดีกว่าครับนะ ปล่อยดีกว่าไม่อยากกินครับ แข็งแรงครับผมปล่อยนะครับ ปล่อยนะครับ โอ้ แม่งหัวไปมุดอยู่ใต้ตรงนั้น ครับผมเดี๋ยวผมเอาไม้มาเขี่ยก่อนครับ สุดยอดครับ ทำนะ ก็สำเร็จนะครับได้2แต้มครับผมปล่อยหมดนะครับ เหยื่อขาดไปแล้วครับผมนี่ครับ ได้ปลายตรงนี้ครับ แล้วก็เหยื่อก็ขาดไปตรงนี้แล้วครับผม เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะที่เข้ามาติดตามรับชมผมนะครับ สวัสดีครับผม กลับบ้านนะครับ สำเร็จครับผม เย้ จะดูคลองจางวางครับ อีกคลองหนึ่งครับที่ผม ประสบความสำเร็จกับชะโดคลองครับผม ครับนะกลับบ้านนะครับ